ไวรัสเลือดสีน้ำเงิน มันคืออะไรกัน เรื่องนี้ไม่ได้เริ่มมาจากห้องแลบแต่มันเริ่มมาจากจินตนาการล้วนๆเลย ย้อนกลับไปเมื่อปี 2019 มีซีรีส์ของฝรั่งเศส ชื่อเรื่องว่า Révolution ซึ่งเป็นเรื่องเกี่ยวกับยุคปี 1789 ที่มีไวรัสลึกลับแพร่เชื้อใส่ขุนนางฝรั่งเศสทำให้เลือดของพวกเขากลายเป็นสีน้ำเงิน แล้วก็กลายเป็นซอมบี้กระหายเลือดในที่สุด ฟังดูแล้วตื่นเต้นใช่ไหมล่ะ แต่บอกก่อนเลยนะ ไวรัสเนี้ยไม่มีอยู่จริงนะ นักเขียนบทเนี่ยเขาสร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิงล้วนๆ ไม่มีพื้นฐานจากวิทยาศาสตร์เลยสักนิด แต่มันก็เคยมีเกิดขึ้นจริงที่สหรัฐอเมริกาในปีเดียวกันนั่นแหละ มีคนไข้ผู้หญิงรายหนึ่งมีสีเลือดเป็นสีฟ้าเหมือนช็อกโกแลตมิ้นท์แต่ไม่ใช่เพราะเป็นไวรัสนะ มันเป็นเพราะปฏิกิริยาเคมีหายากในเลือด ซึ่งมันก็รักษาได้ ไม่ใช่เรื่องลึกลับเลย แล้วทำไมถึงเรียกบางคนว่าเลือดสีน้ำเงินกันล่ะ ก็เพราะในอดีตชนชั้นสูงไม่ออกไปทำงานกลางแจ้ง ผิวของพวกเขาจึงขาวซีด จนเห็นเส้นเลือดเป็นสีฟ้าใต้ผิวได้อย่างชัด คนก็เลยเรียกพวกเขาว่าเลือดสีน้ำเงิน ซึ่งความหมายก็คือพวกชนชั้นสูงนั่นเอง จี้รู้จี้เล่า อย่าลืมติดตามจี้กันนะ